ขณะนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณไอและผองเพื่อนได้พากันไปเที่ยววัดอรุณ ชื่อเต็มอะไรวะ ลืมละ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน เธอก็ทำการเดินท่องเที่ยวอย่างสนุกสนานต่อไปนะฮะ หมุนติ้วไปเรื่อยๆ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  ไม่หยุดไม่หย่อน ดูท่าทางสนุกมากเลยทั้งๆที่แดดร้อนเปรี้ยงขนาดนี้ ไม่รู้เธอทำได้อย่างไร เธอบ้าไปแล้ว เออแน่นอนเธอบ้าอยู่แล้วนะฮะ ดูสิ ดูแดด ดูแดดให้ตายเถอะ อ่า แล้วก็มาหลบร่มกันเล็กน้อยเพื่อ เอ่อ ถ่ายรูปกันนิดนึงนะฮะ แต่ว่าลมแรงมากนะบนพระปรางอะ <laughs> ซึ่งก็ดีแหละ <coughs> โทษทีเสียงวันนี้แหบๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งได้เปิดปากพูดนะฮะ นี่ก็ตัวผมเองนะครับกำลังถ่ายรูปให้กับเพื่อนชาวฝรั่งของเธอ ฝรั่งทางใต้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรา bye bye ไปก่อนนะฮะ อ๋อ นี่เราก็มาถ่ายคุณอภิสดากันบ้าง อันนี้ใช้กล้องใหญ่นะฮะ มันก็เลยแบบว่าเออ อันนี้ก็เป็นกล้องเล็กโทรศัพท์นะฮะ ดูสิท้องฟ้าสวยใส อันนี้ท้องฟ้าใสไปเลยแต่หน้าไปแล้วนะฮะ โอ้ แล้วเขาก็มีอารมณ์ดีนะฮะ
A dazzling place you'll never see.
มาอยู่ที่ตรงนี้ครับ หน้าพระอุโบสถที่เป็น วัดวัดอะไรนะ
But when I wake here, it's crystal clear
ยักษ์สองตัว เออ หน้าวัด <laughs> อรุณนั่นแหละ
that now I'm in
หมุนไปเรื่อยๆโอ้ยโอ้ย
a whole new world.
สวย สวยขนาดนี้ อุ้ย ผมรู้สึก
<laughs>
โอ้ย ทิ่มไปเลย แล้วก็ขออีกนิดนึงครับ เขาชอบอะไรเขียวๆนะฮะ ต้นบอนไซ ไปเลยฮะ ไปให้สุด ไปให้เต็มที่ ไป เอ้า ยังจะอยู่อีก ไป โอ้ย โอเค เขายังอยู่แล้ว รูปสุดท้าย อันนี้รูปมหาชนนะฮะ เลยต้องถ่าย แล้วหลังจากนั้นแล้วก็ไปที่โบสถ์กันเลย
ดีนะไม่ใช่วันทูทีไป
หมุนติ้วๆไปเลย ผมจะตามคุณไปเอง
เอ้ย
ชิบหายแล้วมีคนมาแย่งมุม ไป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 
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เออ นั่นแหละ
พอแล้ว
เอาเลย
โอเค
โอเค กว่าจะถ่ายได้นะฮะ บอกเลยว่าหลายเทคมาก
<laughs>
ถ้าซูมหน้าแล้วมันจะทำไม ดูดิ โอ้โห น่ารักจะตาย
มันหมุนมัน
หมุนอีกรอบ เอาที่เข้าไปหมุนไปอีกหมุนไปอีก
เดินไปตรงแสงเดินไปตรงแสงเดินไปตรงแสง
สุด ดูดีมากครับ
แย่วึบ
สวยงาม
หน้ามืดหาย
ใช่เลยครับ หน้ามืดจริงๆ แต่ว่าสนใจไหม
เออ
ไม่สนเพราะเราเราใช้อะไร ใช้ iPhone ถ่ายนะครับ เออ จริงๆ ก็คือโทรศัพท์อะไรก็ได้นะ มันทำ เอช ดี อาร์ สวยไอ้ก็สนุกสนานของเขาไปนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาถ่ายตรงสุดท้ายกันนะครับ เป็นเอ่อภาพที่เราไปขโมย reference มาจากทางร้านเช่าชุดไทย เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ เออ เป็นแบบกุมารทอง แม่งเอ้ยเห็นแล้วอยากเอาน้ำแดงไปไหว้ รอบหน้าเราจะพกน้ำแดงมาด้วย <coughs> อย่าอย่าทุบผม อย่าทุบผม เนาะ เนี่ย โอ้โห สาวชุดไทยในกุมารทอง เอ่อ คอสตูม สวยไหม สวย เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้า ค่อยหาเที่ยวอย่างนี้อีกแล้วกัน ส่วนชุดอาจจะไม่เช่าอีกแล้วเพราะอะไร คันนะครับ <laughs> เออ แต่สนุกดี สนุกดี วันหลังค่อยว่ากัน แล้วเดี๋ยวไปกันอีกแล้วกัน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย